ดีๆจะให้เราดูครบ 9 นาทีหรือเปล่าเริ่มแล้วครับสตาร์บอยครับสตาร์บอยไอเสือดาวครับแหมสีเสื้อนี้แฟนมวยจำกันได้แล้วก็คุ้นหูครับ หรือว่าสตาร์บอยเพชรเกียรติเพชร
ครับ คุ้นหูมากครับ แต่ระวังครับดูอาวุธแกครับคีจานี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ปราบมาแล้วครับ
ดูครับจังหวะนี้คียานี่
โอ้ช่วงเย็นมีโอกาสเจอสตาร์บอยครับ ถามเขาว่าไฟนี้เป็นยังไงมั่นใจไหม ไม่เกิดไฟนี้จะเกิดไฟไหนครับ
เอาละเดี๋ยวดูครับคียานี่
โอ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เจอวันฉลองวันฉลองก็พูดแบบนี้ครับ
้ ครับผม แหมกลัวว่าจะต้องกลับไปเลี้ยงลูกก็เหมือนเดิมครับ คีจานี่ครับศอกมาแล้วครับ
โอ้ยศอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาที่เอา
เอาครับ โอ้นี่ครับจะเกิดหรือจะนอนครับ หรือใครจะหลับครับคู่สุดท้าย
แต่ดูสีหน้าแววตาภาษาการออกอาวุธของสตาร์บอยครับดูมีความมุ่งมั่นตั้งใจไฟที่แล้วเขาพลาดครับโดนทีเดียวแล้วไม่มีโอกาสได้แก้ตัวครับ ทำให้วันนี้ครับมาด้วยความมุ่งมั่นอย่างที่บอกกับแชมป์ก่อนขึ้นเวทีว่าไม่เกิดวันนี้แล้วจะเกิดวันไหนเพราะว่าก่อนออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อเช้าตี 5โทรนัดในอำเภอมารอหน้าเวทีแล้วครับ
โอ้นี่ครับ แม่มีการนัดในอำเภอด้วยครับปล่อยให้แกหลับไปก่อนก็ได้ครับไปวันจันทร์ก็ยังทันครับตีไปก่อน ล็อกมากดมา คีจานี่นี่ไคเวกรุ๊ปนี่อีกหนึ่งสัญลักษณ์ก็คือเรื่องของมวยเข่าครับ
โอ้ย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 แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ข่าวแล้วครับหมัดเข้าไปสตาร์บอยโดนนี่มีหน้าหงายหน้าสั่นก่อนไว้ก่อนศอกขึ้นมาเอ้าศอกฟันไปบวกแล้วที่ต่อที่ฟันเข้าไปเอาฟันทีนั้นลงบิน
โอ้ยศอกกลับครับ
เอาบวกไปฟัน
โอ้
ฟันตับเข้าไปโอ้โห
โอ้โห โอ
หายใจกัน้ตรงไหน
นี่ครับโอ้ยโดนมาซ้ายครับแกว่งครับเมาอยู่ครับสตาร์บอย โอ้ย
เอาดูครับแข้งขวาเตะหลุด ดูในเสียบคิยานี่ไม่สนครับนี่ครับเอฟเอกรุ๊ปต้นตังรับดังเดิมมวยเข่าแข็งแรงครับเหลือบมองเวลาหน่อยคิยานี่
โอ้โหต่อยแบบนี้เสียดายครับ หน้าออกออนทีวีเหลือเกินครับแต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงเดี๋ยวดูย้อนหลังได้ครับขวางแล้วตี
เสียบ
กดลงมาโอ้โห
โอ้โห
วิดไปทั้งคู่ครับ
คิยานี่ดูครับ แม้ว่าชื่อเขานี่จะมาในช่วงโควิดใกล้ๆหายครับปี2ปีที่ผ่านมาแต่ว่าอาวุธ Muay Thai ของเขานี่พัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดเลยครับตอนนี้
ครับเคาะซ้ายมาตีคืนครับสตาร์บอยเสียบ
เสียบ ฟันสับ
คิจานี่เจอครับเอาครับสับศอกตีคืนเหมือนกันครับคิจานี่
โอ้ โหดูครับ สภาพตอนนี้นี่เห็นชัดเจนว่าร่างกายระบบหายใจของคิยานี่ดูดีดูได้เปรียบกว่าสตาร์บอยแต่ว่ากระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินนาทีสำคัญศอกจะมาไหมครับสตาร์บอย
เอาครับ แยกก่อนแล้วก็หมดยกครับโอ้โห
โอ้โหมันจริงๆครับแชมป์ยกนี้
ก็ต้องลุ้นกันแหละครับว่าคะแนนมันจะออกทางไหนครับ
ต่อยแบบนี้แล้วก็แฟนมวยจะกลับบ้านยังไงครับทีนี้ลุกไปหลายคนแล้วครับแต่ว่าจังหวะบวกจังหวะแรกเมื่อสักครู่นี้ทำเอาต้องนั่งต่อแล้วครับ
กลับมาครับติดตามกันต่อครับ ยกที่2ครับยกแรก เดือดปุดปุดปุดครับ คะแนนที่ออกมาครับเป็นทางด้านคิจานี่ครับที่ชนะไป10-9ทั้ง3เสียงครับ
เปิดมานี่ใช้เหลี่ยมเลยครับสตาร์บอย ต้องดูครับว่าแผนของสตาร์บอยยกนี้จะมีอะไรมาเติมมาเสริมให้ได้ลุ้นมากกว่าเดิมครับเอา จับในครับลูกเก่งของเขาความแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าต้องเจอกับเจ้าสำนักมวยเข่าอย่างเอฟเอคุมนี่ต้องบอกว่าไม่ง่ายครับ
โอ้ดีครับเหวี่ยงทั้งไหล่ครับ เตะขวาดึงหลบแล้วเอาแล้วหมัดครับมาอีกแล้วครับคิจานี่ รวบมาขวางหน้าไว้ก่อนครับ
ดูครับสตาร์บอย พยายามเร่งเสียบเข่าครับลูกเก่งลูกถนัดแต่ว่าดูคิยานี่ครับ ไล่แขน กดไว้แล้วแทงสู้ได้ดีเลยครับ
คือถ้าเข่ากับเข่านี่ต้องบอกว่าค่ายนี้กินเขายากครับแม้ว่าจะเป็นต่างชาติก็ตามครับแต่นี่ครับ ความเก๋าท่าทรหดของสตาร์บอยครับแยกก่อน
จังหวะปั้มเสียบเข่าต้องหาอะไรสักอย่างมาเสริมให้ได้มีความหลากหลายครับเอาหมัดมาคิยานี่ยังไงครับใกล้ๆไม่จังหวะไม่มีล็อกเอาไว้ครับรอกรรมการมาแยก
เอาครับเร่งเดินครับถีบไปก่อนครับยกแรกคะแนนตกไปรองสถานการณ์บีบให้เดิน รวบได้ตีสตาร์บอย ตีอีกทีครับยังไม่ต่อเนื่องครับ
ลุยต่อครับสตาร์บอยชัดเจนครับว่าวันนี้เขามาพร้อมความมุ่งมั่นแล้วครับ อย่างที่ทราบกันไฟต์ก่อนนี่พลาดแบบตัวเองนี่เสียดายแล้วก็เสียใจครับแก้ตัวไม่ได้ เอาลุยเข้าไปครับเข่ายัดเข้าไปแลกกับศอกของคิยานี่แล้วก็ใช้ความแข็งแกร่งหักล้มลงไปครับติดที่มุมกรรมการงัดขึ้นมา
เอาครับหมัดครับหมัดคิจานี่ครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับมีอีกสักชุดไหม ยังครับยังครับแยกก่อนครับ
สตาร์บอยบอกใจเย็นๆพ่อหนุ่มเอาศอกไปเสียบเข่าตามคิยานี่พยายามจะสับแต่จังหวะมันสับไม่ได้ก็เลยสอดในไปก่อนครับ
ครับลากมาแยกมาเคาะซ้ายเคาะซ้ายเตะซ้ายครับ ยังเฉยครับคิจานี่บอกว่ามาได้อีกพี่ ตี
เป็นเกมที่ไม่มีใครยอมใครแล้วครับ แต่ว่าอาวุธที่เห็นครับ ยืนใกล้ๆเน้นในครับทำให้จังหวะตื่นเต้นหวาดเสียวในยกนี้นี่มีน้อยครับแต่ก็ยังมีครับเอาล็อกสะพายแล้วตีดันเข้าเชือก ชุดนี้นี่จะเป็น Muay Thai ในราคาไหลนะครับแชมป์
<laughs> นี่ก็ Muay Thai ครับแต่อันนี้ไม่ได้อิงของการพนันครับตี ครับแยกก่อนครับ ขยับเอาครับ นัวเนียกันอีกสักชุดไหม
โอ้โหโอ้
ศอกมาคล้องคล้องต
ไอ้
ี
แม่คิยานี่เองก็ไม่ยอมโดนตีอยู่ข้างเดียวแล้วครับจังหวะวงใน ไล่แขนแทงสู้มีเถียงมีทอนตลอดครับ2 ยกผ่านไปครับ จากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอึดอัดแทนสตาร์บอยครับ ถ้าคะแนนยก2ไม่เป็นใจนี่ต้องบอกว่าเหนื่อยเลยครับ มีระบบหายใจครับสตาร์บอยดูแรงนิดๆแต่ว่าคิยานี่ดูครับดูยังนิ่งอยู่เลยครับ3 นาทีสุดท้ายกับยกสุดท้ายส่งท่านผู้ชมเข้านอนครับ เดี๋ยวดูบนเวทีจะมีใครนอนหรือเปล่าครับแชมป์
มาถึงตรงนี้ก็ไม่ต้องนอนกันแล้วครับ ยกสุดท้ายครับ
อ้าวคะแนนแบบนี้
นี่คะแนนครับเป็นทางสตาร์บอยครับที่ชนะไปได้บ้างครับคะแนนรวม2ยกตอนนี้เสมอกันครับ19-19 ทั้ง3เสียงครับ
เอาต้องชิงดำแล้วครับแบบนี้อาวุธในยกที่3ยกนี้ถือว่าสำคัญครับชี้วัดผู้ชนะแน่นอนแล้วครับ
เอาครับล็อกวงในงัดศอกมาตีวงในครับตีมาตีคือบิดแล้วพยายามที่จะเสียบครับ ใช้หลักใช้เหลี่ยมครับสตาร์บอย คีจานี่ เดินไหมครับโอ้โหจังหวะสับศอก ก้มได้ทั้งคู่เลยครับตี คีจานี่ตีคืนครับสตาร์บอยตี
พอทำได้แล้วคะแนนมาครับทำให้สตาร์บอยนี่ มีกำลังใจยกนี้นี่ดูมีชีวิตชีวาดูสดชื่นครับแต่ว่าคิยานี่มีศอกขวาคอยเบรกเอาไว้
สอดแขนก่อนครับแล้วก็ตีครับแต่จังหวะคิจานี่ก็มีเถียงอยู่ตลอดเหมือนกันครับ เดินครับคิจานี่ต่อยหมัดมาบวกศอกคืนศอกมาตีคืนตีครับรวบรวบแล้วตีโอ้โห
ดูครับคิยานี่ เป็นมวยต่างชาติที่ไม่ค่อยออกหมัดครับเพราะว่าไปเน้นเข่าครับ ทำให้สตาร์บอยบอกว่าของชอบอยู่แล้วครับ ของชอบของถนัดครับ
โอ้นี่ครับดูตั้งใจทั้งคู่ครับโดยเฉพาะสตาร์บอยครับโอ้โห นี่ครับตีครับโดนศอกเมาไปเมามาตั้งแต่ยกแรกครับ แต่ก็ฮึดกลับมาครับยกนี้ครับสาการใครชนะในยกนี้ได้ชนะไปเลยครับเพราะว่า2ยกโอ้ยนี่ครับ
โอ้โหดึงไม่พ้น
ดึงไม่พ้นครับ
ดึงไม่พ้นก็โดนไปสิครับ ว่าเกมในยกสุดท้ายนี่ต้องบอกว่ามันเป็นใจครับให้กับสตาร์บอยเหลือเกินครับ เพราะว่าคิยานี่เองครับพอคะแนนยกที่2เขาเสียเปรียบยกที่3เหมือนหมดพลังไป ในปริยายไปเลยครับแชมป์
โอ้นี่ครับยัดครับตีครับ โอ้โห ไม่ว่าผลการชกจะออกมาแบบไหนครับต้องชื่นชมเลยครับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่สนุกมากๆตั้งแต่ยกแรกครับแม่มันเหลือเกินครับถ้ารู้แบบนี้นี่เอาขึ้นมาเป็นถ่ายทอดสดทีวีไปแล้วครับ
ดูครับแลกกัน ชนิดที่ไม่มีใครยอมใครครับและนี่ครับความเก่าของสตาร์บอย
โอ้โห
จับทุ่มไปเลยครับ suplex ครับ
โอ้นอนแผ่ครับแขนกลางแล้วครับคิจานี่เอาครับเดินครับ สับศอก
เอาดิเอาดิมีโชว์เหมือนกันอ้าวคืน
ตีศอกกลับครับสตาร์บอย โอ้โหคืนไป
เกลือจิ้มเกลือแล้วครับกลัวที่ไหน ศอกมาศอกกลับไม่โกงครับ เอาดูครับ10 วินาทีสุดท้ายตรงนี้ ไม่รู้ว่าชัยชนะจะอยู่มุมไหนแล้วครับ แต่ถ้าเสียงระฆังดังขึ้นเมื่อไหร่ต้องปรบมือดังๆให้กับทั้งสองคนครับทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้นี่ครับสุดยอดครับ ปิดท้ายได้ต้องบอกว่าสนุกปิดท้ายของรายการของเราจริงๆครับ โอ้โหเหนื่อยครับเหนื่อยทั้งคู่ครับ นี่ครับมิตรภาพครับ
นี่ครับดูมั่นใจครับบางแขก ก็เราได้เห็นความพยายามความตั้งใจของสตาร์บอยครับไฟนี้
ดูจังหวะภาพช้าครับสับศอกฮุกต่างฝ่ายต่างฮุกครับ โอ้กีจานี่ก็แม่นนะครับนี่ครับดักแล้วไปก่อนครับสั้นๆครับ ไอ้นี่ครับดึงหลบไม่หลบไม่พ้นครับ ศอกกลับดู super slow ครับเมื่อกี้
นี่ครับจังหวะที่สตาร์บอยโดนหมัดครับ แล้วก็ศอกกลับอีรันม้วนแผ่นดินโดนเต็มๆแต่ว่าโชคดีครับแค่โอนไปเอ็นมาแต่ว่าไม่หล่นครับ ในจังหวะที่เยียนี่รัวต่อยหมัด เนี่ยครับแล้วสตาร์บอยก็ดักเสียบเข้าไป จังหวะต่อยหมัดต่อยได้ดีครับแต่ว่าคียานี่ไม่ต่อยให้ต่อเนื่องครับ
ศอกนี้ครับดึงนี่ครับโอ้โห ซอกคอพอดี
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. All three judges scored this bout 29-28. We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, Starboy Phetkiatphet.